อ่ะ <laughs> อันยังอะทุกคน เอ้ย เหมือนไม่ค่อยได้ทำคลิปนาน เอ๊ะ แต่จริงๆก็ทำนะคะ <laughs> กลับมาแล้วนะคะกับซี่รี่ย์คุยกับตัวเอง อี พี สอง เย้ อันยังนะฟุยกลับมาแล้ว หรือเปล่า ไม่รู้ เออ <laughs> ไม่ได้ไปไหนนี่หว่า <laughs> แน่นอนนะคะว่าวันนี้เราจะ บ่น <laughs> ใช่ใช่บ่นบ่นทุกสิ่งทุกไม่ใช่บ่นทุกสิ่งทุกอย่างเราพูดว่าบ่นที่เราเคยเจอมาดีกว่านะอืมงั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะว่า อี พี นี้จะบ่นเรื่องอะไรเออ จริงๆก็ ทุกคนน่าจะอาจจะเคยเจอปัญหานี้ใช่ใช่เป็นปัญหาที่แบบว่าเราเนี่ย ไลฟ์หรือว่า stream ใน Reality ใช่ไหมที่แบบว่าเราคุยกับคนอื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ฟุยมักจะเจอปัญหานี้นะคะ อืมตามนั้นเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคือปัญหาอะไรดีกว่านะอือฮึ แต่อยากจะบอกก่อนว่า เราเป็นคนที่วาดรูปไม่เก่งนะอืมใช่ใช่ใช่เราเป็นคนที่วาดรูปไม่เก่งแล้วก็ศิลปะของเราเนี่ยเกรดสี่ระดับ masterpiece ใช่ไหมว่าเอาไปโอ <laughs> เอาไปอวดเลย <laughs> เอาไปอวดก็แย่ละเออ อืมใช่นี่คือฟุยเอง ใช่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 นี่คือฟุยเองนะคะแล้วก็ก็จะมีคนเข้ามาใช่ใช่ใช่เวลาเราไลฟ์เราก็ต้องมีคนเข้ามาใช่ไหมถ้าไม่มีคนเข้ามามันก็มันก็จะไม่มี topic นี้ใช่ไหมอืม ใช่ แล้วก็จะขยายความมาให้ดูแล้วว่ามันคืออะไร จริงๆก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ <laughs> ไหมครับ จำผมได้ไหม ทุกคนคะ มันคือปัญหา โลกแตก มันเป็นปัญหาโลกแตกที่แบบ ฉันจะตอบอย่างไรดี ตัดภาพไปที่ พี่ครับพี่ครับพี่ปุ้ยครับสวัสดีครับ อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ครับพี่ครับจำผมได้ไหมคะ จำผมได้ไหมคะจำผมได้ไหมครับพี่ อ่าก็ก็ก็ ตอบอะไรดีวะ เอาเป็นว่า เฮ้ย ฟุย ฟุยต้อง จริงใจ เออฟุยต้องจริงใจ รักษา รักษาแบบ รักษาอะไรไม่ใช่รักษามารยาทไม่ใช่รักษาน้ำใจเออใช่ทุกคนเราต้องรักษาน้ำใจเขาใช่ไหมเราก็ต้องพูดว่าอ๋อจำได้ค่ะใช่ค่ะจำได้ค่ะอืม แล้วเราก็จะเจอบางประเภทแบบนี้เว้ย จริงเหรอครับพี่จำได้เหรอฮะผมชื่ออะไร อาชิบหายแล้ว อาชิบหายแล้วอาชิบหายแล้ว อะไรอ่ะ ก็ไปกดโปรไฟล์เฮ้ย แม่งรูปโปรไฟล์ก็เปลี่ยน ในไบโอก็ไม่เขียนอาชิบหายแล้วอะไรวะ อ่ะอ่ะสวัสดีค่ะ <laughs> เราควรจะตอบอย่างไรอืม หรือไม่ก็ อ่าบางที เราควรจะซื่อสัตย์กับเขาแล้วก็ตอบไปตามความจริง ใช่เราควรจะซื่อสัตย์กับเขาแบบตอบไปเลยจำไม่ได้ อืม เขาจะคิดมากไหมนะก็จะร้องไห้ไหมนะไม่นะพี่พี่ลืมผมไปแล้วผมอุตส่าห์มาไลฟ์พี่ คือฉันก็เจอคนที่เข้ามาในไลฟ์ก็เยอะใช่ไหมแต่มันจะมีบางประเภทที่แบบว่าเข้ามาคุยแค่แป๊บเดียวอ๋อสวัสดีครับเออ กินอะไรยังอ่ะ สักพักหนึ่งก็หายกลิบหรือไม่ก็แบบว่า เออเข้ามา แล้วก็ออกไปแล้วก็ ก็ก็อยู่อย่างนั้นอ่ะแล้วคือแบบ แล้วกูจะจำได้ไหมหืม แล้วฉัน จะจำได้ไหม เอาเป็นว่า เจอฟุยนะฮะ ไม่ต้องถาม คำถาม ที่ถามว่า พี่ฟุยครับ จำผมได้ไหมฮะ พี่จำผมได้ไหมพี่จำหนูได้ไหมคะพี่คะจำหนูได้ไหมคะพี่ครับจำผมได้ไหมครับ รู้ไว้ ด้วยกันนะคะว่า จำไม่ได้ ขอบคุณค่ะ